สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับ CITY Turbo เกรดรุ่น Top RS นะคะสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ 749,000 บาท คันนี้ได้กระจังหน้าสีดำแบบนี้เลยนะคะ สีดำ gloss black โลโก้ RS หน้าหลังนะคะ กันชนหน้าแต่งด้วย Kevlar แบบนี้นะคะ มีไฟตัดหมอกไฟหน้า Full LED ล้อขนาด 16 นิ้วสีดำแบบนี้เลยนะคะ กระจกมองข้างครีบฉลาม รวมทั้งสปอยเลอร์เป็นสีดำด้วยค่ะ มาดูกันค่ะ นี่เลยนะคะ เดิมๆก็สวยมากแล้วนะคะ ลูกค้าก็ไม่ต้องติดสเกิร์ตก็ได้สำหรับรุ่นนี้นะคะ ในส่วนของกันชนท้ายนะคะ แต่ง Kevlar แบบนี้ด้วย ติดเซ็นเซอร์นะคะ มีกล้องมองหลังอะไรครบเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ห้องสัมภาระท้ายต้องบอกว่ากว้างขวางบรรทุกของได้เยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในนิดนึงนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ติดฟิล์มที่ 60 บานหน้าอยู่ที่ 40 นะคะ ซึ่งเป็นมาตรฐานที่ลูกค้าส่วนมากติดกันนะคะ มาดูภายในค่ะสำหรับรุ่น Top RS ก็จะได้ภายในสีดำวิ่งด้วยตะเข็บด้ายสีแดง หน้าจอเครื่องเสียงรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ Honda Sensing ระบบ Walk Away Auto Lock ต่างๆนะคะ แล้วก็ติดไฟสองเท้า กล้องหน้ารถต่างๆ สวยครบแบบนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถที่จะมาดูรถจริง มาทดลองขับ และรับโปรโมชั่นดีๆ กับดอกเบี้ย 0%นะคะ